สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกคน พี่ Phraeo จะพาไปดูว่าเราจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้างที่เราจะต้องใส่เข้าไปในแอป Youpik ของทุกคนนะคะอ่าทุกคนเห็นบัญชีฉันไหมคะ บัญชีฉันนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ บัญชีฉันอ่ามันบังไม่เป็นไรนะ กดตรงคำว่าบัญชีฉันกดเข้าไปค่ะอ่า พอกดเข้าไปเราก็ต้องมาดูซิว่า เราใส่รูปโปรไฟล์ของตัวเองหรือยังตรงเนี้ย กดตรงวงกลมเนี้ยถ้าใครอ่ะยังไม่ใส่รูปโปรไฟล์กดเข้าไปแล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์ตัวเองใส่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่อ่ะตรงตั้งค่าเนี่ยนะคะ เราจะต้องไปใส่ ให้เรียบร้อยอ่ะกดตัวตั้งค่าเข้าไป กดเข้าไปเลย นะคะ พอกดเข้าไปแล้วทุกคนก็ดูตรงนี้ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีโอเคนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี กดเข้าไปข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีค่ะกดเข้าไป นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี เราก็มาดูว่าเราต้องใส่อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ให้ทุกคน ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ตรงนี้ดูด้วยว่ามีเบอร์โทรที่สมัครหรือยัง นะอีเมลผ่านไม่ใส่เพศไม่ต้องใส่ วันเกิดก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็มาดูว่า ไอ ดี ไลน์ มีไหมถ้ามีใส่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะคะ ต่อไปนะคะแล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะที่ที่ทุกคนจะต้องใส่ตรงนี้ด้วย นะคะใส่ตรงนี้ อ่าโอเคนะคะใส่ตรงนี้ตรงคำว่าโลโก้เนี่ยนะคะตรงเนี้ยเราต้องใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองเข้าไป เวลาเรากดนะคะเราต้องใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองเข้าไป อ่ะเราจะกดให้ดูนะตรงที่คำว่าโลโก้กดเข้าไป เขาก็จะโชว์เมนูมาข้างล่างแบบนี้ ทุกคนก็เลือกตรงนี้เลือกบรรทัดที่สองคือเลือกจากอัลบั้มถ้าเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ตรงบรรทัดที่สองมันจะไปเชื่อมต่อแกลเลอรี่ก็เอารูปโปรไฟล์ตัวเองมาใส่ตรงนี้นะคะ เข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ ว่าเราจะดูอะไรบ้างเราก็ต้องแก้ไขตรงนี้ด้วย เนี่ยให้มันสวยเห็นไหม มันมีดาวแฉะๆนะคะ ไปเปลี่ยนให้เป็นชื่อตัวเองนะคะนามสกุล นะกดเข้าไป เห็นไหม ไล่ลบออกให้หมดเลย ใส่ชื่อใส่นามสกุล แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของตัวเอง ไม่ต้องมาขีดนะ พิมพ์ตัวเลขติดกันเลย เสร็จแล้วก็กดตรงสีชมพูคำว่าบันทึก โอเคนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า อ่ะ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปค่ะ อ่า สมุดที่อยู่ อ่า มาดูหน้าต่อไปคำว่าสมุดที่อยู่นะคะ สมุดที่อยู่ก็คือถ้าใครยังไม่เคยใส่ เลขบ้านเลขที่ของตัวเองอะนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใส่บ้านเลขที่ของตัวตรงนี้ สมุดที่อยู่เนี่ย จะต้องกดเข้าไปนะคะ อ่า จะต้องกดกดเข้าไปค่ะ อ่า แล้วก็กดตรงนี้มันจะมีคำว่าเพิ่มที่อยู่ใช่ไหม อ่า สำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่อ่ะ เพิ่มที่อยู่อ่ะนะคะ กดตรงนี้เข้าไปนะคะ อ่า แล้วก็กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ไปใส่ ไปใส่ ชื่อ จริงนามสกุลจริงเบอร์โทรที่สมัคร ใส่บ้านเลขที่ตัวเอง ใส่จังหวัดเลือกตรงนี้เขาจะมีให้เลือก แล้วก็เขตเนี่ย เขตอำเภอเขาจะมีให้เลือก หลังจากนะใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ อ่า เขาก็จะมีให้เลือก หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปเปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้ให้มันเป็นสี สีแดง กดตรงสีเทาให้เป็นสีแดง หลังจากนั้นเราก็กดบันทึก หลังจากที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ อ่า หลังจากที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก อ่ะ วิธีดูนะ อาจจะทำให้ดูว่าตัวจังหวัดเขามันจะแสดงยังไง กดตรงนี้นะ มันจะแสดงยังไง อ่ะ กดตรงสามเหลี่ยมเข้าไป อ่า นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือก อ่า ว่าเราอยู่เขตอะไรจังหวัดอะไรเราก็กดตัวนั้น มันก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อย โอเคนะคะ อ่า ผ่านนะ ผ่าน โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูช่องนี้นะคะ มาดูหน้านี้กัน อ่า มาดูหน้าตรงที่เป็น Youpiker กันค่ะ ตรงนี้ เนี่ย Youpiker เราจะต้องไปแก้ไขตรงนี้ด้วย โอเคนะคะ กดเข้าไปตรง Youpiker ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ตรงเนี้ย เอ่อ ตรงนี้ที่เราจะต้องไปแก้ไขไปแก้โปรไฟล์อันเนี้ย เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ แล้ว ตรงนี้ก็ทำได้โดยที่เรากดคำว่าอัปเดตเลย นะคะ อ่า กดคำว่าอัปเดตเลย กดเข้าไปค่ะ อ่า เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะอ่า โอเค ตรงนี้เข้าใจนะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง บอกไปแล้วแก้ไขตรงนี้บ้าง บอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูชื่อของตัวเอง เบอร์โทร เบอร์มือถือที่ตัวเองสมัคร อีเมลไม่ต้องใส่ เพศไม่ต้องใส่ วันเกิดไม่ใส่ ไลน์ ไอ ดี มีใส่ ไม่มีก็ไม่ต้อง อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เราก็มาดูตรงหน้านี้ค่ะ ตรงรายชื่อ รายได้ เออ ไม่ใช่ รายได้โดยประมาณ ตรงนี้ ที่เราต้องกด กดตรงนี้ โอเคนะคะ อ่า ที่เราจะต้องใส่อะไรรู้ไหม อ่ะ กดเข้าไปค่ะ นะคะ ตรงรายได้โดยประมาณ กดเข้าไปค่ะ เราจะเห็นว่าเพิ่มบัญชีธนาคารสำหรับคนที่ยังไม่ได้เพิ่มนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เพิ่มบัญชีธนาคารเนี่ยนะคะ อ่า สำหรับคนที่ยังไม่ใส่บัญชีธนาคารของตัวเองเลย ให้กดตรงนี้เข้าไปค่ะ กดคำว่าเพิ่มเลย โอเคนะคะ อ่า กดคำว่าเพิ่มเลยเข้าไปนะคะ อ่า ไปใส่ตรงนี้ด้วย ไปแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อที่เวลาเราแนะนำคนเราจะได้ เขาจะได้โอนเงินเข้าบัญชีเรานะ อ่า ตรงนี้ทุกคนจะต้องใส่ชื่อบัญชีเนี่ยจะต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ระบบถึงจะรับ แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีธนาคารของตัวเอง แล้วก็เลือกตรงนี้เลือกธนาคารของตัวเองที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้ผ่าน ตรงนี้ผ่าน เดี๋ยวมาแสดงโดยอัตโนมัตินะคะ อ่า โอเคนะคะ ตรงนี้ผ่าน เดี๋ยวมันแสดงอัตโนมัติ อ่ะ พี่ Phraeo จะพากดดูนะ อ่ะ จะพากดดู พอกดตรงคำว่าเลือกธนาคาร ตรง วี ตัวรูป รูปตัว วี สีดำเนี่ย กดเข้าไป เห็นไหมคะ เขาก็จะมีให้เราเลือก เราก็ภาษาอังกฤษนะ เลือกธนาคาร ธนาคารเราภาษาอังกฤษอะไร หลังจากที่เราแตะชื่อธนาคารภาษาอังกฤษก็แตะ confirm ด้วย โอเคนะคะ อ่า คราวนี้เราต้องมาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ ใส่เลขที่บัตรประชาชนของตัวเองอะเลขประจำตัวบัตรประชาชนของตัวเอง พิมพ์ตัวเลขติดกันเลย ไม่ต้องขีด ไม่ต้องเว้นวรรคอะไรทั้งนั้น ถ้ามันมีขีดไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขติดกันให้ครบเลยนะคะ อ่า โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นค่ะ ที่ทุกคนจะต้องไปตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนจะต้อง อ่า ที่ทุกคนจะต้องไปถ่ายบัตรประชาชนตัวเองให้เห็นชื่อรูปตัวเองให้ชัดเจนตรงนี้ แล้วก็กดตรงมุมนี้ที่เป็นรูปตัว V อ่ะโอเคนะคะอ่ะลองกดเข้าไปนะคะ กดรูปตัว V ตรงแถวคำว่าเลขเลขบัตรประชาชน ทุกคนจะต้องไปถ่ายบัตรประชาชนใช้มือถือเราถ่ายนี่แหละ แล้ววางบนโต๊ะให้เห็นชื่อที่อยู่ตัวเองชัดเจน ถ่ายกลางวันนะ มันจะได้ไม่สะท้อนแสงนะคะอ่ะกดตรงสามเหลี่ยมสีดำกดเข้าไป มันก็จะมีเมนูแสดงให้เราเห็นข้างล่าง ให้เรากดเข้าไปที่เรา มันจะไปเชื่อมต่อแกลเลอรี่ เราก็กดรูปบัตรประชาชนขึ้นมา มันก็จะเด้งอัตโนมัติเลย โอเคนะคะ ต่อไปให้ทุกคนไปถ่าย บุ๊กแบงก์บัญชีธนาคาร เราก็พับครึ่งค่ะ ใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารคือบุ๊กแบงก์บัญชีธนาคาร พับครึ่งข้างในให้เห็นชื่อเราชัดเจน แล้วก็ให้เห็นเลขที่สมุดบัญชีเราชัดเจนแล้วเราก็กดเข้าตรงนี้ อ่าโอเคนะ อ่าโอเค พอเรากดเข้าตรงนี้ตรงข้อมูลบัญชีธนาคารตรงรูปตัว V เนี่ยนะคะ พอเรากดเข้าไป อ่าโอเค มันค้าง ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดตรงบันทึกนะ ข้อมูลจะได้อยู่ เหตุผลต้องทำนะคะ เราต้องทำให้ครบ ถ้าเราทำไม่ครบเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะโอนเงิน เอ่อ เข้าบัญชีธนาคารเราได้นะคะ อ่า ทุกคนรู้แล้วนะว่าเราต้องไปแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะ เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งนี้แหละที่ทุกคนจะต้องไปทำนะคะ วันนี้พี่ Phraeo ก็แบ่งปันแค่นี้